ไม่ได้ดูชื่อตัวละครอย่างครับ ก็ว่าทำไมชื่อคุณ แล้วไอ้วันนี้น้องไปไหนแล้วน้องไปไหนละน้องไปเล่นกันก่อน
น้องยังไม่เลิกงานครับ วันนี้น้องทำงาน
อ๋อ
น้องทรายนะ น้องทรายเล่นแต่2016นะ
อ่า
แต่มันไม่ค่อยเล่นหรอกมันเพิ่ง มัน ไม่2016หรือเปล่ามันเรียนมา
คนเยอะครับคนเยอะนะคนเยอะนะ คนเป็นร้อย
อุ้ยทำไมปืน
อุ้ยฟอร์ดฟอร์ดนั่งรถนั่งรถ อย่างเยอะ อย่างเยอะอะไรครับเนี่ย เยอะเกิน เยอะเกินลูกพี่ ตาย มีคนมาโอ้เยอะเกินลูกพี่ ยิงกระจุยหมดอ่ะ จริงเหรอ เอ้าเฟี้ยวดิ เฟี้ยวดิอย่างงี้ รถโคตรสวยคุณโยมาดูรถเร็ว เนี่ยรถสวยจัดเลย แบบนี้รถสวยมากดูดิ
รถอะไรล่ะ
ดูดิ เดี๋ยวขับไปหา นี่ รถโคตรสวย
อ๋อ เออ
เฮ้ยด่านนี้สนุกอ่ะด่านนี้สนุกอ่ะล็อกด่านนี้ไว้ได้ไหม มันชื่อด่านอะไรอ่ะ อ๋อ ล็อกไว้เลยแบบเนี้ยเล่นแบบนี้แหละมัน อ๋อนี่ไงครูแบบนี้ไงที่มันสามารถขายกระสุนขายปืนได้เนี่ยนี่มันจะมีราคาบอกอยู่เนี่ย
I got supplies.
เนี่ยเก็บพันท้ายไปขายได้เนี่ย
ลง ใช่
ใช่ใช่พี่ว่าปิดปรับปรุง อุ้ยปืนใหม่ปืนอะไรวะเนี่ย ขอใช้หน่อยละกัน
กูมาเอาไอ้นี่มาเอา sniper Kar 98
ปืนอะไร อุ้ย
อ๋อใช่ใช่ไม่เอาหรอ sniper DBU มันดีไหม
ครูมีคน
DBU ใครบอกได้
ครูมีคน โดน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 
Watch out!
ครูช่วยหน่อย ผมจัด
ผมอยากได้ scope สักอัน
Awesome.
เหรอเออปืนใหม่ปืนใหม่โคตรเท่เลย โอ้พี่อยากได้สลิงบ้าง กลางวงเลย เออยิงไม่เบานะพี่ก็ยิงไปอย่างไร ปืนมันตรงปืนมันตรงด้วย ตรงมาก ใช่ใช่พี่อยากได้
ตรงเบอร์หนึ่งมีตัว
แบบอย่างเท่อะครับ ไม่รู้อะ airdrop เหรอ ขึ้นเครื่องบินอย่างนี้เหรอหรือว่ามีหมอกพัดมาหรือเปล่า เป็นอะไรอะ อะไรอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดด โซนเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่ามันไม่อันตราย
มีคนมามีคนมาช่วยหน่อย ตรวจจับคลื่นไฟฟ้าหรือเปล่า
ไม่อันตรายครับ
ช่วยหน่อยมีคน
เฮ้ยมีตัวมีตัวข้างล่างมีตัวระวังนะ
ไหนไหนกูไหน
Marked a location.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Marked an open door.
ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนคุโยไหน
อยู่เดี๋ยวนี้แหละมันวิ่งตับๆอยู่นี่สายมือนี่นี่ เอาหน่อยหน่อยอยู่ฝา
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ได้สลิงแล้ว ได้สลิงแล้วทูเดี๋ยวไปหาข้างในก่อน
ช่วยหน่อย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 
Marked a location.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Awesome. Help!
โอ้ย
Watch out!
คุโยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาโดนแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมีคนมีคน
อยู่ไหนล่ะ
หนีก่อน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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง หนีเข้าบ้านก่อน ชุบตรงนี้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 ชุบเลยชุบเลยชุบเลย ชุบเลยชุบเลยกูอยู่ไหน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
วิ่งมาแล้วกู
โอ้ยโดนอีกแล้ว
โอ้โห
ไม่น่าชุบเลยดูอยู่มันอยู่แถวนี้พลาดเอง
ไม่ผมบอกอยู่แล้วมันวิ่งมาแล้วอยู่ข้างๆผมน่าจะยิงก่อน
<laughs> ที่จริงมัน
ผมบอก
ช่วยเบอร์
ต้องยิงมัน
อยู่วิ่งก่อน
หนึ่งด้วย
ก่อน
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ช่วยเบอร์หนึ่งด้วย
Please recall me. Please recall me.
ไปเลยทูไปเลย ดึงสลิงไปเลยทูนี่อย่าวิ่งดึงสลิงไป เอ้ารถไม่มีล้อจะไปไหน <laughs>
เอ้า ไม่ขี่รถอ่ะ
ที่คือ
แล้วมีคนอยู่ข้างหน้านะทูอยู่ตรงท่อนะมันวิ่งอยู่นะ
มี
หนีเลยทูหนีเลย
เออนั่นแหละดึงไปเลยดึงต่อเนื่องปิ้ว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  ดึงขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าเออ ไปยาวๆบินบินเรียบร้อยยิง ยิงแน่เลย
โอ้ย
เออ
ดูยิงมันก่อนยิงมันก่อนมันเก่งมันเก่งมันเก่งยิงมันก่อนมันอยู่ข้างบน
กดเลือดก่อน เนี่ยกดเลือดเลย
ลงมาแล้วเดินลงมาแล้ว มันก่อนเอามันก่อนค่อยชุบ
ผมยิงเลย เก่งนะเก่ง
บนบนบนหัวบนหัว
ปืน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 
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงมา
ถอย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  มาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ข้างนอกข้างนอกข้างนอกมันโดดลงมาแล้ว กำลังเดี๋ยวกำลังเข้าห้อง
เขาอยู่บนได
นั่นไงนั่นไง
มันขึ้นบนคืนนะ
มันก็วิ่งขึ้นไปแล้วเมื่อกี้
อยู่บนหัวอยู่บนหัว
บันไดเมื่อกี้ไงวิ่งขึ้นไปแล้ว อยู่บนหัว เอามันแม่เอามันแม่วิ่งไล่หลังเลย
สวย สวยไปชุบไปชุบ
Awesome.
ไปเลยไปชุบเลย สนไม่สน แต่ขึ้นยอดฟ้าขึ้นยอดฟ้าเออขึ้นตรงนั้นมันจะได้สูงจะได้โดดยาวๆเออ โดดล้มโดดล้ม แน่นอนดอกเดียวถึง ไม่น่าทันแล้วล่ะเหลือ30 วิ หมูคนเต็มเลย ยิงหัวมัน
เนี่ยมันเก็บของอยู่
เอาแล้วมันเก็บของอยู่ เอาแม่หัว เออเดี๋ยวไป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 ยิงไปเลยไปเลยไปยิงมันไม่ไปยิงมัน
อีกตัวหนึ่งทูอีกตัวหนึ่ง
สองคนนะ
เฮ้ยโดนระเบิดโดนระเบิดตายโดนระเบิดตายโดนระเบิดตาย
เพื่อนมันช่วยอยู่ ยิงยิงเลยยิงเลย
โดนระเบิดตาย
Awesome.
ไปเลยไปเลยไปเลยปล่อยมัน เขาไม่ปล่อยมันหรอก
ดีนะห้องคุบอยู่ข้างใน
รีบชุบเลยรีบชุบเลย
ใช่ไหม โอ้อยู่ที่นี่
เฮ้ย
I'm recalling a teammate.
แกม
Thanks.
ของแท้
นี่เราจัดการอยู่นี่แหละ หลายคนเลยแหละอยู่นี่
เราอยู่ในวงด้วยประเด็น
เป็นทางซ้าย
ปืนอะไรบ้างคือ
มันอยู่ไหนจะไปเก็บของมันอยู่ในระเบิดนะดู
เอ้า
ใครยิง
ปืนมันค้างเหรอมันยิงเองนะ โอ้ มีคนอยู่ในบ้าน อยู่บ้านบนอยู่ด้านบน อยู่ข้างในอยู่ข้างในหรือเปล่า
Attack the mark. Watch out!
บวกเลยบวกเลย
Awesome.
ยังตัวขับรถยังไม่คิวนะ mark mark mark
Attack the mark.
มีคนเห็นแล้ว
Marked a location.
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ด้วย
น็อกน็อก มีคนมามีคนมา มีคนมาแล้ว
Attack the mark.
หาของอยู่ครับ ก็นั่นแหละหาอยู่กับศพนี้
Attack the mark.
เสร็จแล้วหินใช่ไหม
ไอ้M4 อย่างนี้ ได้ของ
สวย เฮ้ยทูมันมีกระเป๋าอะไรด้วยเนี่ยทูมาดูหน่อยเร็ว เนี่ยกระเป๋า เนี่ย
I got supplies.
เอาไว้รบกวนที่สัญญาณอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะมาดูหน่อย โคตรเท่ หรอ แสดงว่ามันต้องมีสัญญาณอะไรแน่นอนเลย แบบมันต้องมีสัญญา ณอะไรมาแน่นอน
Attack the mark. Attack the mark. Attack the mark.
Attack the mark.
พี่ว่าใช่ ตัว sniper sniper ทู sniper
Watch out!
ไม่รู้อ่ะยังปุ้งมา ไหนละ รอนี่แหละ
Attack the mark.
เรารอนี่แหละ คุณโยมายิงช่วยหน่อย ใครก็ได้ครับเอาเข้าวงก่อน
Attack the mark.
ไหนไหน
ไหนก่อน
Attack the mark. Attack the mark.
มีรถนะมีรถ มีรถนะใครจะเอารถยนต์
เข้าวงก่อนไหม
มีรถยนต์นะ
เข้าวงก่อนไหมใกล้ท้ายเกมแล้ว เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนจะท้ายเกมแล้ว โดนยิงโดนยิงโดนยิง โดนยิงโดนยิงโดนยิง
เอารถมารอรับแล้วนะ
Attack the mark.
สวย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 
Attack the mark.
โอ้โดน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  โดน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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้
ทูทู
รอ
Watch out!
ตรงนี้ตรงนี้
ขี่รถเข้าวงไปแล้ว เดี๋ยว ขี่รถก่อน
ทูหมู่บ้านข้างหน้า หมู่บ้านข้างหน้า
Watch out!
หมู่บ้านข้างหน้าทู
มีรถมีรถใครจะขี่รถใครจะขี่รถด่วนเลย
งานงอกแล้ว กระสุนจะหมดเลย
Attack the mark.
ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
Help!
หืม
Watch out! Watch out!
เอ้าเพื่อนเพื่อนมาช่วยคนนึงครับมาช่วยคนนึง มาช่วยคนนึง
Watch out! Help!
เอาแม่งเอา
ออกมา
Help!
โอ้โหไม่มีใครมาเลย
เอาอย่ากระดุกกระดิกสิกำลังชุบอยู่
เขามากันแล้วคุณรู้เขาอยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยวมันเก็บของไว้เนี่ยมันเก็บของไว้เนี่ยยิงก่อนเร็ว เนี่ยมันอยู่เนี่ย มันอยู่เนี่ย เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่คุณโยเห็นไหมนี่
Watch out! Watch out!
คุณโยเห็นไหมนี่
Watch out! Help!
โอ้ย
มองไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นคนไม่เห็นคน
เรียบร้อย
ไม่เห็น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 
มันเข้าวงแล้วแหละไม่งั้นตายแน่เลยอีปิก ไม่ทันแล้วช่วยไม่ทันแล้ว ช่วยไม่ทันแล้ว
กดเลยกดช่วย
น่าจะตายคู่แล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อย